ด้วยที่ที่เราได้จัดเป็นเอ่อ พี พี กฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับผม Lit and Glitter ครับ ที่เอ่อ Paragon Hall ครับผม
อ่า
ก็เริ่มขายบัตรจริงๆ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้ครับ
ทำไมเลือกเราเลือกทีมเป็นทีมนี้เป็นทีม glitter
คือจริงๆ เราเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาธีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบเหมือนเราเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆ
อืม
แล้วแฟนมิตครั้งเนี้ยเราอยากทำให้ใคร
อ่า
เราพี่เลยรู้สึกว่าโอเค โจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแฟนมีตครั้งเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้แฟนๆทุกคนเลยจริง ๆ คือ เรารู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลาย ๆ ที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปแต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริง
อ่า
ๆ แล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริง ๆ ออกไปด้วยครับในแฟนมีตครั้งนี้ก็เลยเป็น
อืม
Lit and Glitter เพราะว่าตัวจริง ๆ Glitter เนี่ยมันก็จะมีความ bright มีความ shining ใช่ไหมครับผมแต่จริง
อ่า
ๆ มันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับไอตัว glitter ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมา
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ return กลับไปให้ทุกคนด้วยอย่างเงี้ย
ใน part ของโชว์มันหนักหน่วงแค่ไหนที่มันจะต้องวาง
เออจะ
ต้องเตรียมตัว
ยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนอยู่พอสมควรครับผมเป็นเป็นอยู่ภายใต้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับ เราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้ง production ทั้งทั้งตัวสถานที่ทั้งตัวคอนเซปต์งาน แล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ ครั้งเนี้ยเราเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียว
อืมกี่ชั่วโมงคะ
จัดเต็ม
อะไรนะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง
อ๋อครึ่งวันเลยนะ
จริงๆเรา
เออ
ประมาณกี่ชั่วโมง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 
สองสามชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
เออจริงๆเรามีเรามีเรามี research จากแฟนๆไหมว่าเขาอยาก
โชว์โชว์ยังไง
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา
เห็นอะไรในบนเวที
ๆเขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา อันนี้ก็ไม่รู้แฟนๆตรงนี้บอกหน่อยสิ
อะไร
อยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นหนูเฉยๆ ก็ทั้งโชว์ก็จะเป็น
งั้นงั้นจะมีมายืนเฉยๆนะนั่นแหละ
พีพีมายืนแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อย
เออ
อ๋อนั่นคือ
ๆไม่ที่จริงที่จริงหลาย ๆ อย่างเนี่ยแหละครับผมมีอะไรใหม่ ๆ มีมีมีเซอร์ไพรส์เต็มเลยครับในนั้น
เออ
อืม
นับโชว์ถ้วนไหมครับพีพีค่ะ
นับโชว์ถ้วนไหม
ครับหรือขาคะ
นะ
อืมที่มันจริง ๆ มันมีหลาย part มากในโชว์ครับผมอยากให้เราติดตามดีกว่า
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเรา spoil ไปมันก็จะไม่สนุก
หลายๆคนก็คาด
อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุด
เออชุดเสื้อผ้า
มันจะ
เรื่อง
มันจะ
ยังไงฮะ
นี้มั่นใจแน่นอน
<laughs> คือเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
ได้ได้ระดม costume กี่คนนะ
พี่เตรียมไว้แต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมไว้กี่ชุดคะ
ระดม costume กี่คนด้วย
เราก็เดี๋ยวเราเราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มัน final มาแล้วจริง ๆ ว่ามันเหมาะสมสักกี่ชุดแบบ
เออ
อืม
เพลงละชุดก็ไม่ไหวไง
อ่า
เออ
แต่ดูเราก็มี standby รอทุกชุดทุกเพลง
ก็ก็พร้อมอยู่
เออ
แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ก็ Lit and Glitter ก็อาจจะมีความวิงวิงหน่อย
จะเห็นความแซ่บเต็มที่
แซบไหมอันนี้รอดูดีกว่าครับเออ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออจริงมันกดดันไหมล่ะคนคาดหวังเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออคุณอาจจะคาดหวังกับเราเยอะพี่พี
ก็กดดันไหมพี่ก็กดดันครับผมก็เหมือนหลาย ๆ งานเราเราก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบ เรื่อง costume เราก็ดูตามความเหมาะสมด้วย ดูตามตามเพลงตามตามสิ่งที่เราต้องต้องสื่อสารในโชว์นั้นๆด้วยครับผมก็อาจจะมีแซบบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปครับ
อืม
อย่างพอจะจัด fan meet เรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียม standby ไว้สักสิบชุดดีกว่าเผื่อไว้
สิบชุดสิบชุด
ไม่พอ
หรือหรือเกิน
น้อยไป
เกินแล้วสิบชุดก็เกินแล้ว
เกินแล้วเกินแล้ว
ปกติก็เปลี่ยนแบบห้าหกชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่นี่คืองานอีเวนต์นะ
อันนี้คือต่อเพลงนะหกชุด
ครับผมก็จริงๆก็แบบเตรียมเตรียมไว้พอสมควรครับ
อ่ะแล้วใน part ของเพลงล่ะ
อ่า
มันจะต้องแค่ไหนนอกจากเพลงเราแล้วเพลงอื่นที่เราจะเลือกมา
คุยกับพี่เบลเนี่ย
เพลงใช่ไหมครับก็ก็เรื่องเพลงก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆมันมีหลายๆ
อ่า
part มากแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วเรากำลังโชว์อะไรอยู่เรากำลังแบบจะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอะไรเงี้ยครับผมก็เพลงเยอะพอสมควรครับแบบเยอะเยอะเลย
อืม
แล้วก็ที่จริงมีมีแบบมี special guest ด้วย
อ่าจะถามเรื่อง guest พอดีอ่ากี่คน guest ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องแบบเชิญบนเวที
เออ เตรียมไว้ เตรียมไว้กี่ร้อยคนคะ
บอกได้ไหมอ่ะ
อ่าอ่า
บอกไม่ได้
หรือว่าคนที่เราหรือคนที่
เอาจำนวนคนไงจำนวน
อ่ะเป็นจำนวนคน
เราก็รู้
ไม่จำนวน
ได้ไหม
จำนวนคนจำนวน
เฉย
อ่ะจำนวนคนกี่คน
คน จำนวนคน
สี่สามสี่คน
หรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้น
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษ
มีคำถามคือแบบ
ๆเออ
มันเพราะว่า special guest ไงอ่า
เออเขารู้ยังว่าคนนั้น
ทานพี่ยังไม่รู้เลยจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพี่พี่
เสียงอ่ะ
เขาเขาต้องการบัตรเธอ
จริงๆกังวลไหมว่าถ้ามันถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบหรือ
เออต้องเพิ่ม
เราต้องเพิ่ม
เงี้ยเรา
รอบหรือว่าอะไร
รอบไหมเออ
standby แค่ไหน
เงี้ย เออ standby รอบสองไหม
ก็ถ้าสมมุติหมดจริง ๆ ก็ก็ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบครับ
อืม
เออ
เออ
ก็พร้อม standby อยู่แล้วใช่ไหมครับต้องเพิ่ม
standby รอแล้ว
เออ
สตรีมมิ่งเหรอครับผมจริง
อ่า
ๆ ยังยังไม่ได้ final กันจริงๆ รอติดตามดีกว่าครับ อยากอยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบ
มีแถลง
ถ้าเราใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแถลงผ่านเอ่อตัวโซเชียลมีเดียของทางพีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มันมีบัตรราคาพิเศษด้วยมีความพิเศษยังไงบัตรราคาพิเศษตรงนี้
เอออยากให้อธิบายตรงนั้น
โอ้จริงๆตัวตัวบัตรราคาพิเศษเนี่ยเราตั้งใจทำกันมาก
เอออย่าง
เราคุยกันหลายรอบมากเรื่องเรื่องบัตรราคาแบบบัตรพิเศษเนี้ยนะครับผมจริง ๆ มันมีทั้งเป็น Special Box Set ที่ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัว พี เอง พียังอยากได้เลย จริง ๆ มัน box set เนี้ยมันเหมือนเป็น box set ที่ไม่มีขายด้วยนะครับ ใน merchandise ในงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีขาย
อ่า
box set นี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความพิเศษจริง ๆ ที่ที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผมแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างในในในตรงนั้นที่ที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อืมอืม
อืมจีพีรู้สึกไงพอมีข่าวออกมาก็มีข่าวออกมาว่าแบบโอ้แพงจังเลยแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นดราม่าโซนสีทอง
เออ
ดราม่าโทนสีทอง
เออ
ก็จริง ๆ อยากก็เราเราตั้งใจจริง ๆ แบบแบบอยากอยากให้ทุกคนรอไปดูจริง ๆ ครับผมก็ยังไง คือจริง ๆ พี่รู้สึกว่าเราเราคุยกันหลายรอบจริง ๆ ในในในงานอะไรอย่างเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
อยากรอติดตามดูจริง ๆ ในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่าง ๆ ที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจทำจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่าตัวพีเองพีพีก็สำหรับแฟนมีตครั้งเนี้ยเราเราพยายามมากๆ เราใส่ทุกอย่างลงไปจริง ๆ ครับ
เออ
มันมันมี
อย่าง
จริง
ความคุ้มค่าแน่นอนแน่ใช่ไหมพีพี
คุ้มค่าแน่นอนไหม มันมันขึ้นอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สำหรับเราเราเต็มที่มากๆครับ
เออ เออ จริงตกใจดราม่ามาที่เกิดขึ้น
ดราม่าเรื่อง
เรื่อง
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 บัตร
เรื่องบัตรใช่ไหมครับ
บัตรโซนสีทอง
โซนทอง
ก็จริงๆพี่ว่าก็ก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง
อืม
ๆ แบบ มันก็เป็นเป็นเป็นมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่
เอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรทั้งสิ้น
เออ
หนูก็ไม่เตรียมพร้อมนะพี่แต่ว่าจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ
ๆ
อ่า
ผมแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็
อืม
อ่า
จริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับ
แต่คนที่อยู่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับความพิเศษที่เราจะ
คืออิ่มแน่นอนความพิเศษ
จุกจุก
ต้องเตรียม
เอ
เออ
มีกี่ที่มี
เออ
อจริง
กี่ที่
เยอะไหมคะ
กี่ที่นั่งอ่ะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เพราะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้านิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองเลยครับมีน้อยมากๆ
สองตัวหมด
เขาตับตีแย่งชิงกันแล้วนะท่านอย่างนั้นเนี่ยเออ
เขาจะไปกันหรือเปล่า
ฟ้า
ว้าย
อ่ะอ่ะฝากแล้วกันค่ะจะขายอ่ะจะ
ฝากโอเคโอเค
ไม่ไม่
ขายบัตรละ
แล้วโอเคแล้ว
ครับผมก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับผมก็จะขายแล้วนะครับสำหรับ พี พี กฤษฏ์ The First Fan Meeting Lit and Glitter นะครับผมที่
อ่า
The Ticket ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเสิร์ตเดี๋ยวคอนเสิร์ต
The Concert
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ห้าสามสองเอาใหม่กันพี่
ห้าสี่สามสองค่ะ
อ่ะตั้งแต่ต้นเลยลูก
ครับผมวันที่ ยี่สิบแปด มกรานี้นะครับผมก็จะเปิดแล้วสำหรับ พี พี กฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับ Lit and Glitter ครับผมที่
อ่า
The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับ
พี่ๆแฟนๆจะมี dress code ไหมคะ
Dress Code เหรอครับผมเราประกาศ Dress Code ยังอ่ะยังยังไม่ได้ประกาศจริงๆ ใส่ใส่อะไรก็ได้
มาเจอกันก็ดีใจแล้ว
ใช่แค่มาเจอกันเราก็รู้สึกว่าแบบ